Good morning. Hello. Good morning.
Yes, yes.
<laughs> เออตัวเอส
ฝรั่งซื่น
<laughs> ตัวเอสคือคล่องแท้ อันนี้แม่นหยังนี่
มีเว้ามีเว้า
ประดิษฐ์อะไรคะ
อันนี้เฮ็ดฝาชีกวบถ้วยแกง
โอ้ ดีไซน์เองเลยบ่นี่
เออ
โอ้แจ๋วแจ๋ว
เออภูมิปัญญาชาวบ้าน
สุดยอด
เออ
เตี่ยชื่น TACHUEN BUNTHEINGTHUNG มาเว้ย
แม่น
เจอกันวันที่เท่าไหร่มื้อนี้
มื้อนี้วันที่สิบเอ็ดแล้วกุมภาแล้ว
โอ้ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ วันจันทร์เนาะ
วันจันทร์ก็ไปหาหมอแล้ว
หมอนัด อืม โอเค อีกสามวัน
ยังสามวันก็ได้ไปแล้ว
อืม
เข้าโรงซ่อม
บำรุง ซ่อมบำรุงติ
ซ่อมซ่อมบำรุงแล้ว
เออ อ่ะว่ากันไปตาม
วิถีชีวิต
วิถีชีวิตสถานการณ์
เออ
สำคัญไงว่าสุขภาพ ดูแลรักษา ฟื้นฟู บำรุง
เออ
เห็นว่าข้อย
นั่นแหละ
ตระหนักในเรื่องสุขภาพ ออกกำลังกายบ้างเป็นครั้งคราว เห็นบ่ล่ะ
เออ
เมื่อวานนี้เราคุยกัน อี พี หนึ่ง
เออ
เรื่องเล่ากินข้าวป่า
เออ
<laughs> เมื่อวานเรื่องติดจักจั่นเนาะ
เออ
อ่ามื้อนี้เราเอาเรื่องใด
จักจั่น
เอาปูเอ่นเนาะ
เอาเอาจับกับปูเอ็นใน
เออ
เออ
อ่ะเจ้าเว้าสู่ฟังหน่อยมันเป็นจั่งใดกำเนิดมันเป็นจั่งใด
กำเนิดมันก็อยู่พุ่นแล้วเฮ้ยหลังเขาพุ่นเรานอนตามสายห้วยตามลำธาร
โอ้
ตามห้อง
เป็นปูปูภูเขาอันเถาะ
ปูภูเขาตัวสีขาวๆดอก
โตโตใหญ่ปานใด
โอ้ตัวใหญ่ใหญ่ตัวน้อยก็น้อยเออตัวใหญ่ใหญ่ซ้ำปูทะเลปูแล้วเฮ้ย
โอ้ โอ้
บ่ธรรมดาแล้ว
เนื้อมันเป็นจั่งใดเนื้อ
เนื้อมันก็โอ้นุ่มดีเออหอมมัน
รสชาติ แน่น
คะแนนเออ
โอ้
นี่เจ็บ
หลายหลายคนบ่เคยกินเด้
เออยากก็แล้ว
สิมีตามภูเขาติ
ตามภูเขาเนี่ยเขาเชียงใหม่นี่มีบ่น้อยังวะ
บ่แน่คือกันแหละ
กับปูเอ็นนี่มีบ่น้อ
อืมเทือกเขาใดที่ที่เจ้าเคยไปหาไปหา
เทือกเขาภูพานเอ้ยสันป่ายาง
อืม
สันตาแสง
โอ้
สันภูหมักยอ
ทุกมื้อนี้ยังมีบ่เจ้าว่า
มี
มีคือเก่า
เออ มีคือเก่า
ไปมื้อใดก็ได้กินโลดติ
ได้เลย
โอ
แต่ว่าอ้ยากจับยากนะจังน้อยแล้วเดี๋ยวนี้มันตลาด
อืม มันก็
แล้วก็มันมีหน่อย
มันก็
คนจับมาหลาย
วิวัฒนาการของมันคือกันเนาะ
เออ
อืม วิธีการจับเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
วิธีการจับก็
อืม
เห็นตัวมันแล้วก็ค่อยลงไปแล้วบัดนี้
โอ้
ค่อยลงไปในน้ำแล้ว
เออ
ค่อยเอามืออืมเอามือไปก็กำปั๊บแล้ว
กำปั๊บเลย
อืมกำบ่ถูกวิธีก็หนีบปั๊บมันก็ได้
<laughs> มันสิ
เจ็บ
มันสิอยู่ในหินบ่
อยู่ในหินเลย
โอ้
น้ำใสแจ๋วแล้ว
อืม
แต่ว่า <laughs> ซุมื้อนี้มันคนฉลาด
อืม เขาเฮ็ดจั่งใดคือวิธีการจับ
เออ เขาเอากระบอกไม้ไผ่
โอ้
กระบอกไม้ไผ่ป่าไผ่บ้าน
อืม
บังใหญ่ๆลำต้นใหญ่ๆลำใหญ่ๆเนี่ย
เออ
มาตัดเป็นกระบอกกระบอกเจาะก้น
อืม
เจาะก้นบังแล้วก็เอาเนื้อเออเอาเนื้อเอาหยังแล้วแล้วกระดูกไก่กระดูกปลากระดูก
อืม อืม
เข้าไปในโกนนั่น
เออ
ก็เอาลงไปดักไว้ในบังน้ำแล้วล่ะ
อืม
เพิ่นก็สิถือได้กินมันก็เข้าไปในโกนแล้ว
เสร็จ
โอ้ยไปก็ยามเอายามเอาเลย
โอ้
เอ้ยจับง่ายนี่บาดเอ้ยคนเอาสมัย
แสดงว่า รุ่นเก่าเก่านี่ กิบ่ทันกินแล้ว
อืม บ่แล้วเออบ่ทันมัน
โอ้
เราต้องประยุกต์
อืม
วิธีการ
บัดทีนี้ เห็นเขาเอามากินกับส้มตำ
เออ
ตัวน้อยมัน กินสด กินดิบดิบได้เลยติ
ดิบๆเลยเนี่ยแซ่บอืม
อืม
อร่อย
ยำกรอบกรอบเลย
ยำกรอบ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 แล้ว
อืม
เนี่ยกับตำบักหุ่ง
เออ
สุดยอดเลย
<laughs> เออ
อืม
มาวิถีชีวิตบ้านบ้าน
พื้นบ้าน
อืม
แต่โบราณกาล
แสดงว่าเทือกเขาภูพานนี่ เทือกเขาภูพานนี่เป็นอุดมสมบูรณ์อยู่เดะนี่เนาะ
อ่ะ โอ้ยของธรรมชาติ
โอ้
เออสร้างขึ้นมาธรรมชาติสร้างให้
อืม
ไปจับมากินได้เลยอร่อย
สัตว์ป่าหายาก
อืม
เดี๋ยวนี้เขาอนุรักษ์เบิดแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ย
หรือว่ายังล่าสัตว์ได้อยู่บ่
ได้อยู่อืมพวกจำพวกหมู่นี่
และลักลอบติ
อืมลักลอบยังยังจับบ่ได้แต่พวกหมูอีเก้ง
อืม อ้อ
เออพวกสัตว์เหล่านั้น
อืม
อืมบ่ได้นะ
นี่ครอบ
เออเขาจับ
กับข้าว อืม
เอา
เอาเป็นการกินข้าวป่า
เออ
งัดกระปูเอ็น
เออ
ปิดปิด อี พี นี้
อืม
ปิด อี พี นี้บัด
อ่ะปิด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้แน่เด้อ